เน็ตดับไปตอนไหน ทำไมไม่รู้อะไรเลย โอ้ย นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวอีกสิบนาทีเราจะปิดไลฟ์แล้วนะครับ แค่มาไลฟ์ต่อให้มันปิดอย่างสมบูรณ์แค่นั้นแหละ ดับไปตอนไหนวะ ขอสักห้าตัวแล้วกันวันนี้ ขอสักห้าตัว ได้สองละ เอ้า วิลลี่จะเข้าบ้านแล้วนะครับ จะนอนแล้ว เราจบที่สามตัวดีกว่า ผมรู้สึกว่าเริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มล้าแล้ว พอละ เดี๋ยวขายพวกนี้นะครับ ก็น่าจะได้ตังค์ใช้สำหรับวันนี้แหละนะครับ โอเค เดี๋ยวเราปิดไลฟ์กันเลยดีกว่า เดี๋ยวขายของพวกนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะปิดไลฟ์เลยนะครับ จริงๆไลฟ์มันหลุดไปสองรอบแล้วอ่ะนะ หลุดไปสองรอบแล้วโคตร โคตรโมโห น่าจะด้วยสภาพอากาศร้อนด้วยละมั้งครับ มันก็เลยติดติดดับๆนะเนี่ย สายแลน อันนี้ผมต่อสายแลนเข้ากับตัวแล็ปท็อปนะ มันก็เลยพอที่จะไลฟ์ได้นะครับ สัญญาณมันก็เลยไม่ ดึงมาก แต่ว่า มันชอบติดติดดับๆแบบผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม โอเค อย่างน้อยก็ได้ไลฟ์นะครับ หายไปนานก็มาไลฟ์ทิ้งทวนหน่อย ไม่ใช่ทิ้งทวนก็ไลฟ์ไปนี่แหละ โอเค ขายหมดนะครับ โอเค โอเค ลาแล้วนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตพักก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ไลฟ์หน้า วันไหนก็ รอติดตามไว้นะครับผม ขอบคุณมากครับทุกคนที่ผ่านทางมาดูนะครับ ว้าว ได้สปริงเกอร์แล้ว ไม่ต้องรดน้ำแล้วนะครับครับ เอา โอเค อู้ พันหนึ่ง ขายอะไรได้อะ potato ของดี พันเจ็ดสวยๆนะครับ ถือว่าเป็นการปิดไลฟ์ที่ดี โอเค เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าครับผม สวัสดีครับ